สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจันทาบุญพืชนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องความแตกต่างของประเพณีและวัฒนธรรมกันนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนรู้จักประเพณีอะไรกันบ้างคะ ในประเทศไทยเราอะลูกมีประเพณีอะไรกันบ้างคะ บวชลูกแก้วค่ะ ฟ้อนผีปู่ย่าค่ะ ลอยกระทงค่ะ ตักบาตรดอกไม้ครับ ตักบาตรเทโวโรหณะครับ โยนวัวค่ะ ผีตาโขนค่ะ แห่นางแมวครับ ทอดกฐินค่ะ สารทเดือนสิบครับ แห่ผ้าขึ้นธาตุครับ ตักบาตรธูปเทียนค่ะ ชักพระค่ะ ไหลเรือไฟค่ะ บุญบ้องไฟค่ะ แห่นางแมวค่ะ แห่เทียนเข้าพรรษาครับ เก่งมากค่ะนักเรียน ปัจจัยที่ทำให้เกิดประเพณีมีอะไรบ้างคะนักเรียน ช่วยกันคิดนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดประเพณีแต่ละภาคที่มีประเพณีที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ภูมิศาสตร์ค่ะ ปัจจัยทางสังคมครับ เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ ประเพณีและวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามนะคะ เป็นผลจากการที่มนุษย์ในสังคมได้ปฏิบัติและสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ประเพณีของแต่ละชุมชนนะคะ ย่อมมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นๆนะคะ หนึ่ง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ชุมชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำลำคลองนะคะ จะสร้างบ้านให้มีลักษณะตรงกับสภาพสิ่งแวดล้อม คือสร้างบ้านเรือนยกใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะ และสัตว์ร้ายต่างๆ จะมีประเพณีการลอยกระทงนะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ฉะนั้นประเพณีการลอยกระทงนั้น เป็นประเพณีหนึ่งที่สำคัญของไทยเรา จะอยู่ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกๆปีนะคะ ตามปฏิทินปฏิทินจันทรคตินะคะ และจะอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายนตามปฏิทินทางสุริยคตินะคะ ประเพณีการลอยกระทง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ และขอขมาพระแม่คงคา หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท ประเพณีการลอยกระทงนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นประเพณีการลอยกระทงจึงมีทุกจังหวัดนะคะ ข้อสองนะคะ ปัจจัยทางสังคมนะคะนักเรียน ในอดีตคนไทยประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ เป็นอาชีพหลักนะคะ จึงมีความผูกพันอยู่กับธรรมชาติ ฉะนั้นลักษณะจึงเป็นสังคมเกษตรกรรมนะคะ ชุมชนที่ประกอบอาชีพทำนา จะมีพิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับข้าวนะคะ เช่น เวลารับประทานอาหารจะสอนลูกหลานให้กินข้าวให้หมดจาน จะมีพิธีบูชาพระแม่โพธิ์ศพนะคะ ข้าวคืออาหารหลัก ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนไทยเรามาช้านาน อาชีพทำนาหรือปลูกข้าว ยังถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนไทยที่ถูกเรียกว่าชาวนานั้นคือกระดูกสันหลังของชาติ ด้วยเหตุนี้เองนะคะนักเรียนจึงเกิดมีพิธีกรรมบูชาพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมา ตามความเชื่อของคนไทยที่มีความเชื่อว่าในนาจะมีแม่โพธิ์ศพ เป็นผู้ดูแลคุ้มครองต้นข้าวนะคะ การบูชาแม่โพธิ์ศพนั้นเพื่อให้ต้นข้าวนั้นเจริญงอกงาม ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ฉะนั้นจึงส่งผลให้มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี นักเรียนคะ ชาวนาเชื่อว่า เทวดาและเทพธิดาสิงสถิตรักษาสิ่งต่างๆนะคะ เทพธิดารักษานา จึงทำพิธีบวงสรวงเทพธิดาโพธิ์ศพ เพื่อเป็นสิริมงคล และคุ้มครองรักษาข้าวในนา โดยจะสร้างศาลเล็กๆสำหรับเป็นที่สถิตของแม่โพธิ์ศพนะคะ มาดูนะคะ ประเพณีที่เกี่ยวกับการทำนา เราจะมีประเพณีอีกนะคะ คือประเพณีเกี่ยวข้าวนะคะ ลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นประเพณีที่เจ้าของนาจะบอกเพื่อนบ้านให้รู้ว่า จะเก็บเกี่ยวข้าวเมื่อใด เมื่อถึงวันกำหนดนะคะ เจ้าของนาก็จะต้องปักธงที่นาของตนเอง เพื่อให้เพื่อนบ้านหรือแขกที่รู้จักนะคะนักเรียนจะได้มาเกี่ยวข้าวได้ถูกต้อง เจ้าของนานั้นจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะนักเรียน เมื่อมีแขกมาเกี่ยวข้าวนะคะ จะต้องเตรียมอาหาร ข้าวหวาน น้ำดื่ม ไว้รองรับด้วยนะคะ มีการละเล่นร้องเพลง เกี่ยวข้าวระหว่างหนุ่มสาว เป็นที่สนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อผ่อนคลายจากความเหน็ดเหนื่อยจากการเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่หาดูยากมากในปัจจุบันนี้นะคะนักเรียน นักเรียนคะ นอกจากนี้การประกอบพิธีกรรมต่างๆ ยังเป็นการปลูกฝังนิสัยของคนในชุมชน ให้เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมนะคะ ถ่อมตน เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความสามัคคี มีน้ำใจต่อผู้อื่นในชุมชนนะคะ วัฒนธรรมในชุมชนนะคะ จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทางสังคม และวิถีชีวิตของคนในสังคมนะคะ มาดูประเพณีทางภาคเหนือกันบ้างนะคะ คือประเพณีบวชป่านะคะ ประเพณีบวชป่านี้จะมีความสำคัญ หนึ่ง เป็นการยับยั้งการทำลายธรรมชาติ และก็ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ สอง เป็นการรักษาป่าไม้ที่เป็นต้นน้ำลำธารให้อุดมสมบูรณ์นะคะ ข้อสาม สร้างความสำนึกให้แก่คนในชุมชน ดูแลรักษาธรรมชาตินะคะ พิธีกรรมนะคะนักเรียนมาดูพิธีกรรมในการบวชป่าว่าเขามีพิธีกรรมอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง มีการสำรวจต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ สอง เชิญชวนชาวบ้าน ให้มาจัดเตรียมเครื่องสังเวย เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ มีข้าวเหนียวปั้นสุกหนึ่งปั้นนะคะ กล้วยสุกหนึ่งลูก และก็หมากพลู สาม เตรียมเครื่องบวชนะคะ เช่น ผ้าเหลืองตามจำนวนต้นไม้ สายสิญจน์ บาตรน้ำมนต์นะคะ สี่ เมื่อถึงวันทำพิธีนะคะนักเรียน จะมีการโยงสายสิญจน์ไปตามป่า และก็ต้นไม้ วกกลับมายังสถานที่ที่ประกอบพิธีนะคะ ห้า พิธีสงฆ์นะคะ พระสงฆ์จะเจริญ สวดเจริญพระพุทธมนต์นะคะ พระสงฆ์ห่มผ้าเหลืองให้ต้นไม้ที่บวชนะคะ หลังจากนั้นถือว่าเป็นเสร็จพิธีในการบวชป่านะคะ นักเรียนคะ เราไปดูประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีประเพณีแห่นางแมวนะคะ ประเพณีแห่นางแมวเป็นประเพณีอ้อนวอนขอฝนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจัดขึ้นในปีที่ท้องถิ่นนั้น เกิดความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาลนะคะ เป็นประเพณีของชาวอีสานนะคะ ความสำคัญและคุณค่าทางสังคมนะคะ และจิตใจวิถีการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะคะ มาดูประเพณีของภาคกลางกันบ้างนะคะ ประเพณีแข่งเรือนะคะ เป็นประเพณีหน้าน้ำของคนไทยเรานะคะ เป็นการละเล่นยามในยามน้ำหลาก สืบทอดมาแต่โบราณนะคะ มักจะมีการแข่งเรือ ควบคู่ไปกับการทำบุญ ปิดทอง ไหว้พระ และงานทอดกฐินนะคะ ช่วยสร้างบรรยากาศในงานให้คลึกครื้นขึ้น เป็นการละเล่นที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยนะคะ ในชนบทถิ่นที่อยู่อาศัยใกล้น้ำนะคะ ในช่วงเดือน สิบเอ็ด และเดือน สิบสอง นะคะ เรามาดูประเพณีวัฒนธรรมทางภาคใต้กันบ้างนะคะนักเรียน คือประเพณีสารทเดือนสิบนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าประเพณีชิงเกรดนั่นเอง เป็นงานประเพณีของทางภาคใต้ เป็นความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ที่เขามีความเชื่อว่า บรรพบุรุษและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หรือผู้ที่ทำบาปไว้มากจะตกนรกนะคะ และก็จะกลายเป็นเปรตต้องทนทุกข์ทรมานในอเวจี ต้องอาศัยผลบุญที่ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลไปให้ในแต่ละปีเพื่อยังชีพอยู่นะคะ เมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ พญายมก็จะปล่อยคนบาปทั้งหลายที่เราเรียกว่าเปรตนั่นเองนะคะ ให้กลับไปพบญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ เพื่อมาขอบุญกุศล และกลับไปในนรกในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบนะคะ ในโอกาสนี้ลูกหลานญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงนำอาหารไปทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีแก่บรรพบุรุษนะคะ ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ คุณครูให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นให้สัมพันธ์กันนะคะ ข้อหนึ่ง วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นักเรียนว่าตรงกับประเพณีอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ข้อจอจานใช่ไหมคะ คือประเพณีวันลอยกระทงใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อสอง ความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งนี้ทำให้เกิดประเพณีอะไรคะนักเรียน คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ประเพณีแห่นางแมวครับ เก่งมากค่ะ ข้อสาม ประเพณีของทางภาคเหนือคือประเพณีอะไรคะ ตอบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ข้อคอควายใช่ไหมคะ คือประเพณีบวชป่าใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ประเพณีของทางภาคใต้คือประเพณีอะไรคะ ตอบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้อขอไข่ใช่ไหมคะ ประเพณีสารทเดือนสิบ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งคือ ประเพณีชิงเปรต เก่งมากค่ะ ต่อไป ข้อสุดท้าย วัฒนธรรมประเพณีอะไรนะคะ นักเรียนที่สร้างความสามัคคี ตอบเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือสุดข้อสุดท้ายนะคะ คือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เรามาสรุปพร้อมๆกันนะคะ ประเพณีและวัฒนธรรม ปัจจัยที่ทำให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ได้แก่ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคมนะคะ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามทางด้านจิตใจของคนในชุมชน ฉะนั้นเราทุกคนควรอนุรักษ์โดยการเข้าร่วมกิจกรรมในท้องถิ่นนะคะนักเรียน นักเรียนคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูนะคะ ตามวันเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดให้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ